ฮูโก้ เอกิติเก้ได้รับการยืนยันว่าฟิตสมบูรณ์ เมื่อดิดิเย่ เดสชอง ผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศสได้เรียกตัวเขาติดทีมสำหรับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเดือนนี้ ซึ่งช่วยคลายความกังวลจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในเกมแพ้กาลาตาสราย คลายกังวลอาการบาดเจ็บ เอกิติเก้ถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 68 ของเกม UCL หลังพยายามยืดตัวรับบอลแต่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่า อาการบาดเจ็บนั้นน่าจะเป็นเพียงตะคริวเท่านั้น โอกาสในทีมชาติ การติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่เป็นครั้งที่ 2 นี้ ยืนยันความพร้อมของเอกิติเก้ โดยเขาจะต้องแย่งชิงตำแหน่งกับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู และจองฟิลิปมาเตตาเพื่อลงเล่นเคียงข้างคิริยัน เอ็มบัปเป้ สล็อตต้องหมุนเวียนผู้เล่น แม้เอกิติเก้จะฟิตพร้อมสำหรับเกมกับเชลซีในวันเสาร์นี้ แต่อาร์เนอร์สล็อตอาจเลือกให้อเล็กซานเดอร์ อีซักลงเป็นตัวจริงแทนเนื่องจากสล็อตยอมรับว่าจำเป็นต้องหมุนเวียนนักเตะเพราะผู้เล่นหลายคนไม่ได้รับประโยชน์จากการเตรียมทีมช่วงปรีซีซั่นที่ควรจะได้รับนั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าผมต้องการหมุนเวียนนักเตะเสมอไป แต่บางครั้งผมก็จำเป็นต้องทำสล็อตกล่าว